ไม่ถ่ายละแม่รำคาญ
ผมอยาก
หันหน้ามาหน่อยครับหันหน้ามาหน่อยครับ อย่าหันมานะครับแม่กำลังถ่ายหลังอยู่ หันมาทำไมไอเด็กบ้า เออแม่จะบอกอะไรให้เมื่อกี้ตอนที่วิทย์หันมาน่ะเขามาพอดี พี่คนนั้นน่ะ พี่นาฬิกาน่ะ อย่าทำตาผีสิครับมันน่ากลัวครับอย่าทำตาเหลือกสิครับ อย่าทำตาขาวสิครับ จมูกบานมากเลยอย่าทำตาขาวแบบที่พี่ชอบทำอะทำไงนะ ทำไงนะที่พี่ทำตาขาวแล้วน่าเกลียดมากๆอะ ทำไมไปเรียนโรงเรียนตั้งนานแล้วยัง อ่านอะไรไม่ออกเลยอะครับ การศึกษามันไม่ช่วยอะไรเลยเหรอครับ การศึกษามันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยเหรอครับ ตอบไม่ได้เหรอครับ โง่จัง ไหนร้องเพลงสาบภูษาให้ฟังหน่อยสิเอาแบบไม่น่ากลัวนะ
ฉันจะสาปให้เธอเสีย
ใจไม่ต่างกับฉัน
ฉันจะสาปให้เธอ
รับกรรมที่ทำเอาไว้
ให้ความเจ็บ
มันสอน จะได้ไม่ทำกับใคร
แล้วอะไรอีกนะแม่
ร้องไม่เป็น
ฉันจะสาปให้เธอ
ร้องเพลงไอ้นั่นให้ฟังหน่อยสิ เพลง Oh Well Oh Well อะ
Oh well, oh well, can my baby be the road to share away from me? She's gone to heaven, so I got to be good. So I am so my baby, I reap this world.
Oh where, oh where can my baby be?
The road she
Took her away from me.
She's gone to heaven,
so I got to be
good.
So I can see my baby when I leave this world.
I
Ooh, ooh. แล้วเพลง Rockstar มันร้องว่าไงนะ
Rockstar, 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 rock.
ดื้อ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 ใช่ป่ะ
ใช่ เดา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 
Pink is my new obsession ร้องไงนะเพลงนี้
Pink na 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 na.
แล้ว right here right now ร้องไง
Right here, right now, right here, right now.
ไหนอีกทีที่ไม่ได้ยิน
Right here, right now, right here, right now.
Right here, right now, right here, right now ไหนพูดสิ
Right here, right now, right here, right now.
ไม่ได้ยินดังๆดัง
Right here, right now, right here, right now.
ๆไหนร้องเพลงอะไรนะที่มันเรื่องฟิล์มอะเรื่องอะไรนะ อะไร
ยิ่งดีเขาก็ยิ่งรักยิ่งจะยิ่งรักหัวใจมาหยุดติดเธอ
ยิ่งดีฉันก็ยิ่งรัก
รัก
ยิ่ง
จะยิ่งรักหัวใจ
ใจมันอะไรนะ
หยุดติดเธอ
แม่ร้องไม่เป็นเพลงนี้แม่ไม่เคยฟัง
มาหยุดติดเธอมาหยุดติดเธอมาหยุดติดเธอ
แล้วเพลงนั้นมันร้องว่าไงนะ ใจมันเต้นเต้นเต้นเป็นจังหวะ
รัก
และตัวเธอละมีจังหวะ
แค่ ไอ้แย่ แม
ร่อเธอรอจะพบเธอ มาตั้งหลายวัน รอเธอรอจะพูดกันเรื่องที่ค้างคา ขอบคุณอีกครั้ง ที่วันนี้เสียเวลามา เข้าเรื่องเลยนะ บอกลากันสักทีจะดีไหม ยิ่งยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อย รักไม่ช่วยอะไรเลย ฉันไม่ยอมเปลี่ยนเธอไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวเหมือนเคยเคยปรับความเข้าใจยังไงมันก็ซ้ำเก่า ทั้งทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย เมื่อเราต่างไม่